สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JNN Chanal กันนะคะ วันนี้จะพามาทำยำนะคะ เมนูยำกุ้งผักกะเฉดนั่นเองนะคะ วันนี้โอเค ก็อันดับแรกนะคะ ก็ทำการนี่ค่ะ นำน้ำตาลปี๊บนะคะ สองช้อนโต๊ะไปเคี่ยวนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปในนี้นะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ฟึบ แล้วก็จะได้น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาร้าที่ผสมกันไปแล้ว ในนี้นะคะเป็นน้ำไว้คลุกของเรานะคะ จากนั้นก็ใส่มะนาวแล้วก็พริกลงไปนะคะ มะนาวนี่เราใช้มะนาวทั้งหมดลูกครึ่งนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ มะนาวสดเลยนะคะอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ สองช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่พริกสดลงไปค่ะ อันนี้คือก็สามารถที่จะใส่ให้เผ็ดตามชอบเลยนะคะ หลังจากใส่พริกสดแล้วก็จะเพิ่มเป็นพริกป่นลงไปด้วยนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะเพิ่มพริกป่นลงไป คนส่วนผสมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่อูมามิลงไปนะคะ ช้อนน้อยหนึ่งนะคะ โอเค นี่นะคะ อูมามิ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติกันดูนะคะว่าเป็น ได้รสชาติที่ชื่นชอบหรือยังนะคะ ก็จะเปรี้ยวหวานเค็มนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ ลองชิมดูนะคะ ในตอนนี้ถ้ายังไม่ได้รสชาติที่ถูกใจก็สามารถเติมขึ้นไปได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่เปรี้ยวพอเราก็สามารถที่จะบีบมะนาวใส่ลงไปเพิ่มได้นะคะนี่ค่ะ โอเค แล้วก็ได้รสชาติที่พึงพอใจเรียบร้อยแล้ว เราจะมาคลุกนะคะ กับส่วนผสมอื่นๆกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้น้ำยำแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ กุ้ง กุ้งที่ลวกแล้ว แล้วก็หมูยอนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค จากนั้นก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะลงไป ก็ผักกาดนะคะที่ลวกเอาไว้แล้วนะคะ อ่า ไม่ใช่ผักกาดนะคะ ผักกะหล่ำที่ลวกไว้นะคะ ก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศใส่ลงไปเลย ฟึบ ก็เนี่ยนะฮะ ผักกระเฉดกับเส้นมาม่านะคะที่ลวกไว้ โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีนะคะ ผักชีฝรั่งโรยไปเลยค่ะ ปุ้ง จากนั้นก็ใส่น้ำยำของเราลงไปนะคะ นี่นะคะ น้ำยำของเรานะคะ เทลงไปเลยนะคะ ฟึบ โอเค เสร็จแล้วจากนั้นก็เดี๋ยวเรามาคลุกให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค นี่นะคะ เราก็ได้ยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ น่าทานไหมคะ นี่นะฮะ ว้าว กุ้งเยอะมากเลยนะคะ นี่ แซ่บนัว แซ่บนัวมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองจัดจานให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ อันนี้ก็สูตรนี้สามารถที่จะเอาไปทำกินกันง่ายๆนะคะ แถมอร่อยด้วยอีกต่างหากนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูการจัดจานของเรากันดีกว่าค่ะ ว้าว นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมครับ อันนี้เป็นยำกุ้งไม่สดนะคะ ยำกุ้งสุกผักกระเฉด ใส่ปลาร้านะคะ นี่สำหรับใครที่ชอบปลาร้าและกินยำกุ้งสดแบบ กุ้งสุกแบบนี้นะคะนี่ อ่า ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินกันนะคะ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ ไปรับประทานยำจานนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ